ยิ่งมองยิ่งหลงเหมือนถูกสะกดด้วยมนตาแค่เพียงได้สบตาฉันเองก็คิดไปเกินฟ้าเวลาตอนที่เธอยิ้มเหมือนหยุดเวลาให้เดินช้าขนาดแค่แลได้แต่มองเธอดันมาคลองเอาซ่อนปากลงกลางใจช่างน่ารักเกินใจ จะต้านทานฉันเองคงทนไม่ไหวเธอนั้นน่ารักเกินพ่อแม่อยากได้เป็นลูกสะใภ้ก็บอกมันหน่อยจะได้ไหมอยากควงแขนเธอต้องทำยังไง โอ้ บ้านเธออยู่ที่ใด บอกมาหน่อยได้ไหมกินข้าวกับอะไรทำไมถึงสวยจังมองเธอแค่นิดเดียวแต่ทำไมฉันเขินจังหากว่ามองนั้นไปกว่านี้มีสิทธิ์หัวใจของฉันละลายละลายหัวใจฉันกลายเป็นของเธอหัวใจมันยากจนเกินจะละเลยที่เธอจะฝากได้ไหมหัวใจดวงน้อยเปอร์เซ็นต์เต็มร้อยไม่อยากทำได้แค่แอบชอบเธอเลยหัวใจของฉันนะมันก็ว่างเกินไปถ้าหากได้เธอมาเป็นคู่เคียงกายฉันจะเป็นคนดูแลเธอไม่มีหรอกวันที่ทำเธอเสียยิ่งมองยิ่งหลงเหมือนถูกสะกดด้วยมนตาแค่เพียงได้สบตาฉันเองก็คิดไปเกินฟ้าเวลาตอนที่เธอยิ้มเหมือนหยุดเวลาให้เดินช้าขนาดแค่แลได้แต่มองเธอดันมาคลองเอาซ่อนปากลงกลางใจช่างน่ารักเกินใจ จะต้านทานฉันเองคงทนไม่ไหวเธอนั้นน่ารักเกินพ่อแม่อยากได้เป็นลูกสะใภ้ก็บอกมันหน่อยจะได้ไหมอยากควงแขนเธอต้องทำยังไง โอ้ หัวใจฉันหลงรักเธอไม่รู้ตัวเจอครั้งแรกหัวใจก็เต้นรัวก็อยากจะบอกว่าชอบแต่ตัวฉันเองก็ยังกลัว ฉันกลัวว่าเธอมีแฟนอยู่แล้วถ้าแฟนไม่มีก็บอกมันหน่อยก็ได้นะหัวใจของฉันก็เตรียมพร้อมจะฟูมฟักสี่ห้องของหัวใจจะมีแค่อยู่รู้ไหมคะถ้าเป็นไปอย่างที่คิดก็ลงเธอไปแล้วต้องไงทำไงฉันทนตัวไม่ได้คงต้องทำใจก็ได้แต่นั่งฝันถึงชมงามวิไล ฉันอยากให้เธอมาเคียงข้างมาเป็นหวานใจของฉันคนนี้ ยิ่งมองยิ่งหลงเหมือนถูกสะกดด้วยมนต์ตา แค่เพียงได้สบตาฉันเองก็คิดไปเกินฟ้า เวลาตอนที่เธอยิ้มเหมือนหยุดเวลาให้เดินช้า ขนาดแค่แลได้แต่มองเธอดันมาคลองเอาซ่อนปากลงกลางใจช่างน่ารักเกินใจ จะต้านทานฉันเองคงทนไม่ไหว เธอนั้นน่ารักเกินพ่อแม่อยากได้เป็นลูกสะใภ้ก็บอกมันหน่อยจะได้ไหมอยากควงแขนเธอต้องทำยังไง ยิ่งมองยิ่งหลงเหมือนถูกสะกดด้วยมนต์ตา แค่เพียงได้สบตาฉันเองก็คิดไปเกินฟ้า เวลาตอนที่เธอยิ้มเหมือนหยุดเวลาให้เดินช้า ขนาดแค่แลได้แต่มองเธอดันมาคลองเอาซ่อนปากลงกลางใจช่างน่ารักเกินใจ จะต้านทานฉันเองคงทนไม่ไหว เธอนั้นน่ารักเกินพ่อแม่อยากได้เป็นลูกสะใภ้ก็บอกมันหน่อยจะได้ไหมอยากควงแขนเธอต้องทำยังไง โอ้โอ้